ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะ ดอนเจดีย์นะครับที่ตำบลไร่รถนะครับอำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านนะครับพร้อมที่ดินนะครับ หนึ่งหลังนะครับราคาสองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับไปชมกันครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านนี้ก็จะเป็น สวนมะม่วงนะครับที่สักประมาณสักสองแถวนะครับสองแถวแล้วก็ อยู่ริมบ่อตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นบ่อบ่อนะที่จะเอาน้ำขึ้นมาใช้นะครับเป็นบ่อเล็กๆประมาณ สักห้าคูณ ห้าคูณสิบห้าเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงเนื้อที่นะครับเนื้อที่ตรงนี้หนึ่งไร่สามงานนะครับ ตรงนี้เป็นรั้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เขตของทุ่งนานะครับทุ่งนาที่ข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวนะครับ พอมองเห็นนะครับเป็นทุ่งนาเล็กๆนะครับ ก็ไม่เล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมก็จะเดินไปที่ทางตรงด้านหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้มีมะม่วงอยู่สองแถวนะครับ แล้วก็มี กล้วยนะครับมีกล้วย สองล้านเจ็ดนะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับเป็นบ้านสองชั้น อย่าเพิ่งคิดว่าแพงนะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับ พร้อมกับสวนมะม่วงพอได้ทานนะครับ พอได้ขายเลยแหละไม่ใช่แค่พอได้ทานตอนนี้ก็มีน้ำดอกไม้ออกลูกออกดอก เต็มแล้วนะครับคือ พื้นที่บ้านตรงนี้ มันพร้อมแล้วนะครับพร้อมทุกอย่างแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจะเป็นรั้วด้านข้างนะครับ มันพร้อมแล้วมีโรงเรือนนะครับโรงเรือนสำหรับเก็บ อุปกรณ์การเกษตรนะครับตรงนี้โรงเรือนหลังใหญ่มากนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าแพงนะครับดูดูไปเรื่อยๆนะครับก็รั้วด้านข้างข้างโน้นนะครับก็พอจะมองเห็นนะครับเป็น รั้วที่เป็นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรือนค่อนข้างใหญ่นะครับ สิบคูณสิบห้าเมตรได้ตรงนี้โรงเรือนนะครับ เนี่ย โรงเรือนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านหลังนี้นะครับ สองชั้นนะครับเป็นบ้านสองชั้น บ้านหลังใหญ่มากนะครับบ้านหลังใหญ่มาก เป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่มากนะครับแล้วก็ ด้านข้างบ้านก็จะมีพื้นที่พอสมควรนะครับให้ ให้ใช้สอยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้านเป็นระเบียงหน้าบ้าน เป็นพื้นหินขัดเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในบ้านหน่อยนะครับ ในบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นห้องโล่งๆห้องโล่งๆห้องโล่งๆมีบันไดขึ้นชั้นบนตรงนี้นะครับชั้นบนผมคงไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าเล็กๆน้อยๆนะครับดูข้างในบ้านนะครับ มีห้องน้ำตรงนี้นะครับ มีห้องเล็กๆด้านหลังมี อุปกรณ์ทำครัวตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับมีประตูด้านหลังนะครับ มีห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องน้ำสองห้อง อุปกรณ์ในบ้านเครื่องเข้าของเครื่องใช้ ก็ไม่ได้ให้นะครับก็ขายเฉพาะตัวบ้านนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานนะครับ ข้างบนพื้นเป็นไม้ เป็นแบบประตูก็เป็นประตูเหล็กนะครับ เป็นแบบบ้าน ยุค ไม่ไม่เก่าไม่ใหม่ยุคกลางๆนะครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนเข้าบ้านนะครับมีต้น อะไรเนี่ยมะกรูดนะครับมีเป็นถนนหน้าบ้าน มะม่วง แถวนี้ของเขานะครับของสวนข้างเคียงนะครับไม่ใช่ของเรานะครับ ประตูบ้านเป็นรั้ว เอ่อก็ใช้ได้นะครับอย่างดีมีเสา มั่นคงนะครับมี เอ่อระแนงกันขโมย ข้างหน้าก็จะเป็นถนน คอนกรีตนะครับ นี่ก็คือชุมชนด้านชุมชนรอบๆนะครับ ชุมชนรอบๆบ้านนะครับ ตรงนี้ออกไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะถึงถนน หมายเลขสามสองสองนะครับดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับ มีทางน้ำผ่านด้านหน้าบ้านด้วยนะครับ เวลาหน้าฝนตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่บ้างนะครับแต่เวลาหน้าฝนน้ำก็จะมาเต็มก็เราสามารถนำน้ำขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เรามองจากทิวทัศน์จากทัศนียภาพจากด้านหน้าถนนนะครับก็จะเป็นเห็นเป็นบ้านลักษณะแบบนี้นะครับ สองล้านเจ็ดนะครับกับเนื้อที่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่สามงานนะครับ พร้อมโรงเรือน เอ่อทำ อุตสาหกรรมภายในครัวเรือนได้สบายๆนะครับ มีบ้านหนึ่งหลังนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วถ้าสามารถที่ถ้าเกิดท่านมี อุตสาหกรรมเล็กๆนะครับเป็น ภายในครัวเรือนเล็กๆนะครับสามารถดำเนินกิจการได้เลยนะครับกับราคาแค่ สองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับสนใจนะครับโทรมานะครับศูนย์หกหกศูนย์ห้าหกแปดสี่สี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ